สวัสดีครับ พบกับช่อง wangyai news ช่องสาระความบันเทิงของวงการเกษตรของคนแวงใหญ่นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวหมู่สามตำบลใหม่นาเพียงอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการแปลงนะครับผม ส่วนการบริหารจัดการแปลงยังไงนั้นที่ส่งผลให้ประสบความสำเร็จนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปคุยกับประธานกลุ่มนะครับ ก็คือพ่อคณาทิพย์ไพศรีนะครับก็ก็อันดับแรกก็ผมสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ
ก็คือกลุ่มของเราเนี่ยเท่าที่เห็นมานะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ประสบความสำเร็จนะครับ ด้านการบริหารจัดการแปลงใหญ่ ทีเนี้ยผมอยากรู้อย่างนี้ก็เพราะว่ากลุ่มเราเนี่ยมี ความเป็นมายังไงเริ่มต้นยังไง มีสมาชิกเริ่มแรกประมาณกี่คนอย่างเงี้ยครับพ่อ
ครับสวัสดีครับกับผมนายคณาทิพย์ไพศรี ซึ่งได้รับ ความไว้วางใจให้เป็นประธานกลุ่มแปลงใหญ่ จริงๆแล้วประวัติความเป็นมาขออนุญาตนำเรียนพอสังเขปนะครับคือเมื่อก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ยังไม่เป็นกลุ่มนะครับก็ไป มีก็ไปร่วมกับสปก.หมู่เจ็ดบ้านถลุงเหล็กนะครับไปร่วม รับการอบรม โครงการเพิ่มประสิทธิภาพด้านผลผลิตด้านการเกษตรนะครับก็ มีความสนใจทีนี้ก็มาจัดตั้งเป็น ปีห้าแปดนี่เป็นศูนย์ข้าวนะครับตอนแรกนะ
อ๋อ
เรียกว่าเป็นศูนย์ข้าวชุมชน
ก็ หลังจากที่พ่อบอกว่าเป็นข้าวอินทรีย์เมล็ดพันธุ์ที่ได้มามันเมล็ดที่เราได้มาก็มีคุณภาพแล้วเนี่ยอยากจะรู้อีกอันหนึ่ง เราได้มีการขายบ้างไหมครับมีอ่าขายเป็นรูปแบบไหนหรือว่าเมล็ดข้าวที่ได้มาแล้วเขาเอาไว้ยังไงอย่างเงี้ยครับ
เมล็ดข้าวที่เราผลิตได้นะครับก็ มันมีความเป็นมาตรฐานตรงตามสายพันธุ์
อ่า อ่าฮะ
เพราะว่ากลุ่มของเราได้ให้การอบรมให้ความรู้แก่สมาชิกเราผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ยภาครัฐเขาจะซื้อ สิบเก้าถึงยี่สิบบาทนะครับแล้วในอีกส่วนหนึ่งเราก็กันเอาไว้ปล่อยให้สมาชิกและบ้านใกล้เคียงหรือตามเครือข่ายที่ขาดแคลน
อ๋อ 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 ก็
ขาดแคลนเมล็ดพันธุ์นี้ก็สื่อสารมาเราก็ไปส่งให้
อ๋อแล้วแล้วมีมี ทำเอาไปขายตรงไหนอีกไหมครับ
ก็หลังจากขายเมล็ดพันธุ์ตามเครือข่ายแล้วก็มีมีแปรแปรรูปนะครับ
อ๋อมีแปรรูปด้วยกลุ่มเรามีแปรรูปด้วย
แปรแปรรูปเป็นข้าวคุณภาพ
ครับผม
เป็นข้าวขาวข้าว สี เสร็จสรรพแล้วบรรจุถุงแบรนด์นาคุณตาครับ
ขายทางช่องทางไหนบ้างพ่อ
ช่องทาง Facebook ช่องทาง
Facebook
Shopee
Shopee ก็มี
ทางไลน์ก็มี
ทางไลน์ก็มีเอ่อ
ครับผม
Facebook นี่เพจนะครับ
ข้าวอินทรีย์นาคุณตาประมาณนี้
โอ้ข้าวอินทรีย์นาคุณตา
search เข้าไปข้าวอินทรีย์นาคุณตาจะจะขึ้นเลยนะ
ผมเห็นอย่างนี้ว่ากลุ่มเราเนี่ยมันประสบความสำเร็จแล้วก่อนที่มันจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องการบริหารจัดการพ่อบริหารจัดการกลุ่มยังไงอะครับถึงทำให้กลุ่มได้มีเงินทุนเงินสะสมได้เยอะขนาดนี้
กลุ่มแปลงใหญ่เขาก็ให้พันเมล็ดพันธุ์มาสามปีในเรื่อง เขาก็ส่งเจ้าหน้าที่มาอบรมเรื่องไอ้ศัตรูพืช
อือฮึ
พัฒนาที่ดินบ้างกรมการข้าวบ้างพวกมีองค์ความรู้เรื่อง เรื่องแมลงได้องค์ความรู้จากเจ้าหน้าที่มาส่งเสริมเราก็มีประสบการณ์ในด้านการทำนา
อ่า
คือข้าวเนี่ยพูดพูดตรงๆนะครับถ้าถ้าเราไม่ใช้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงข้าวจะดูแลง่ายมากนะครับ
โอ้เงินทุนตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่ครับหรือเท่าไหร่
หกแสนกว่าครับหกแสนกว่าบาท
อ่าหกแสนกว่าบาทนะตอนนี้เนาะ
ก็ก็แบ่งเป็นหลายบัญชีนะครับ
อ่า โอ้
ไม่ไม่ใช่จะมีบัญชีเดียวก็มีบัญชีเงินเงินออม
อืม ออมนี่คนละเท่าไหร่
ออมไม่จำกัดขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทต่อปีนะครับเก็บเก็บครั้งเดียวช่วงธันวาไปถึงมีนาก็ปิดรับแล้ว
ขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทต่อปีต่อคน อ๋อ
พอสิ้นปีเราก็จากผลกำไรเราก็มีเงินเงินปันผลคืนให้
มีปันผลคืนให้สมาชิกด้วย
คิดเป็นหุ้นนะครับมาแบ่งเป็นหุ้นหุ้นละร้อยบาทนี่ก็คืนให้หุ้นละสิบห้าบาท
โอ้ อ๋อ
แล้วก็ส่งเสริมในด้านการ บำรุงดินด้านปุ๋ยอีกนะครับปุ๋ยของเราก็มีมีจำหน่ายให้ เรียกว่าเกษตรกรก็คงจะเสียแต่ค่าเตรียมดินนะครับค่าปุ๋ยค่าเมล็ดพันธุ์นี่
ครับผม
คือทางกลุ่มเราสนับสืนุนเราเป็นสวัสดิการให้นะครับให้ยืม
อ ม ครับผมครับ
ในด้านสมาชิกที่ถึงแก่กรรมเราก็มีสงเคราะห์หน้าศพนะครับ
โอ้ประมาณศพแล้วเท่าไหร่พ่อ
ศพละเริ่มต้น สองพัน ครับ
ผมอยากรู้ว่า พ่อวางแผนในอนาคตยังไงว่าจะพากลุ่มเราเดินไปทางไหน คือเป้าหมายของเราคืออะไรในอนาคตอะครับพ่อ
คือในอนาคตนี่ผมอยากจะให้เกษตรกรภายในกลุ่มของพวกเราแปดสิบแปดรายนี่เรียกว่าปลดหนี้ได้เป็นเป็นศูนย์นะครับ
โอ้แล้วแล้วมีอะไรอีกไหมครับจากที่ปลดหนี้ให้ให้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมีอันอื่นอีกไหมครับ
ปลดปลด ก็มีเครื่องจักรกลนะครับ
อ่า
พอดีกลุ่มของเราได้ยกระดับเป็นแปลงใหญ่ยกระดับเกษตรสมัยใหม่เพื่อเชื่อมโยงตลาด
อ่า โอ้
ก็ได้รับสนับสนุนจากภาครัฐก็ได้งบประมาณสองล้าน
เนาะ
เก้าแสน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยบาทนะครับงบประมาณเราก็มาจัดซื้อครุภัณฑ์
โอ้
เก้ารายการด้วยกันนะครับ
ครับผมเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราเอาไปดูกันแล้วกันนะครับว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่ของกลุ่มเรามีที่มันสร้างความเข้มแข็งให้กลุ่มเราเนี่ยทำให้กลุ่มเรายืนได้ด้วยตัวเองนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมไปตามไปดูกันอยู่ข้างนอกครับผม ตอนนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ได้รับการสนับสนุนมาจากโครงการแปลงใหญ่ยกระดับนะพ่อเนาะมันเป็นรถ
รถรถเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวนวดข้าวร้อยห้าร้อยห้าแรงม้าครับ
รถเกี่ยวกี่แรงนี่ครับพ่อ กี่แรงม้าเนี่ย ร้อยห้าแรงตัวนี้เราได้ใช้งานตลอดไหมครับ
ก็ก็มีเรื่อยๆครับมีงานเรื่อยๆจากจากสมาชิกนี่แหละงาน
มีงานเรื่อยๆนะ อันนี้เป็นเครื่องอัดฟางนะครับปีนี้ได้กี่ก้อนนะพ่อ
เครื่องอัดฟาง ได้ประมาณ ห้าพัน นี่แหละครับ ห้าพันก้อน
ปีนี้ได้ห้าพันก้อนเราจะไปดูความสำเร็จอีกอันหนึ่งของกลุ่มนะครับก็คือ เมล็ดพันธุ์ข้าวที่กลุ่มของเราได้ทำส่ง ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกับที่เอาไว้จำหน่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวกขหกดั้งเดิมสูงเมตรแปดสิบ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรทั่วไปที่สนใจเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับผมมีเบอร์โทรไหมครับ
มีเบอร์ศูนย์แปดหกสองสามเก้าสี่เก้าสองเก้า
อันนี้เป็นเบอร์พ่อคณาทิพย์โดยตรงนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามกันมาจนถึงตรงนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ <laughs>